สวัสดีครับ ผมนายพรชัย แสนโบราณ อายุ 56 ปี อยู่บ้านเลขที่ 35 หมู่ 7 ตำบลหนองเม็ก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ เป็นผู้นำอช.ตำบลหนองเม็ก เป็นผู้นำอช.มา2 วาระ วาระนี้คือวาระที่2ได้ทำงาน ผู้นำอช.หรือเป็นเงาของพัฒนาชุมชน แล้วร่วมทำกิจกรรมมาหลายอย่างบ่ว่าสิไปไส ผมก็ภาคภูมิใจครับที่ไปนำเพิ่นแล้วก็ ที่พัฒนาหมู่บ้านหรือชุมชน ให้มีอยู่มีกินแล้วก็ให้เป็นผลสำเร็จ บ่ว่าที่เป็นการแก้จนหรือการ เข้าไป ทำกิจกรรม หาอาชีพสู่พี่น้อง ให้มีรายได้ให้อยู่กินแบบพอเพียง จังเช่น ที่ว่า เข้าไปใน กลุ่ม เศรษฐกิจพอเพียงหรือปราชญ์ชุมชนอย่างเงี้ย เขาจะสามารถ เฮ็ดอาหารไว้ พอได้ กินได้ใช้ พออยู่พอกิน เหลือจากกินก็คือเอาไปขาย ปลูกข่าปลูกตะไคร้ มีรายได้เบิดครับ เลี้ยงเป็ด ผมก็เริ่มต้นมากะเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น เริ่ม ผมก็เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ด ปลูกพืชปลูกผักไว้กิน ไว้ขาย แล้วเรียนน้ำใหม่ แปลงอยู่ใกล้ๆกันเพิ่นก็ มา เข้าร่วมสมัครในโครงการโคกหนองนาคือกันครับ เพิ่นก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปเพิ่นก็ ภูมิใจคือกัน ที่การได้เข้าร่วมกับแปลงโคกหนองนา เรื่อง การที่เข้าไปเฮ็ดงานในพัฒนาชุมชน ผมก็ได้ ไปติดตามเกี่ยวกับจดข้อมูลจปฐ.เพื่อเอา มาวิเคราะห์ เบิ่งว่า ครัวเรือนใดยากจนครัวเรือนใดตกเกณฑ์ แล้วก็สินำครัวเรือน ส่งรายชื่อเข้าไปหาพัฒนาชุมชน หรือ ผู้รับผิดชอบ ใน ชุมชน ว่าครัวเรือนนั้นตกเกณฑ์แบบใดเพิ่นต้องการแบบใด เรื่อง ส่งเสริมกลุ่มสัมมาชีพกลุ่มโอท็อปกลุ่มทอผ้าไหมหรือกลุ่มแปรรูปอาหาร ผมได้ไป พาพี่น้องเฮ็ด ส้มปลาหรือปลาเจ้า หรือหม่ำปลา แก่ชุมชนที่เพิ่น ต้องการแบบ ที่ว่าเพิ่นสิแปรรูปอาหารแบบใดแบบใด ผมได้ ร่วมกับพัฒนาชุมชน ขับเคลื่อน พี่น้อง เข้าโคกหนองนามาเอามือสามัคคี แล้วมาปลูกต้นไม้หรือ โฮมดินโฮมฟาง หาความรู้ใส่ตัวเองแล้วก็ ภูมิใจที่ผมได้เข้ามาเป็นผู้นำอช.ที่ว่า <coughs> ที่ผมได้เข้าไป ทำงานร่วมกับพัฒนาชุมชน ผมภูมิใจที่ว่าได้ พาพี่น้องพาพัฒนาชุมชนหรือ ไปแก้จนในครัวเรือนที่เพิ่นตกเกณฑ์หรือว่าเพิ่นอยากมีอาชีพเสริม และอีกอย่างหนึ่งผมก็ภูมิใจในตัวเองว่า ครั้งหนึ่งผมก็ได้เป็นวิทยากรพาพี่น้องเฮ็ดส้มปลาเฮ็ดปลาเจ้า ที่นำความรู้ที่ผมได้ไป หาบทเรียนอยู่หันอยู่นี่มาหาความรู้มา แล้วความภูมิใจที่ประทับใจอีหลีก็คือ ไป แก้ การ น้ำ ขังอยู่บ่อมันเก็บรักษาน้ำบ่ได้ อยู่อำเภอเชียงยืน ร่วมกับพัฒนาชุมชนและครูลุงดิ่ง ไปร่วมพจ.จังหวัดหรือผู้ตรวจการ ไปยำโค้นยำเลน อยู่บ่อ ก็บ่รู้ว่ามันสิได้ผลบ่ได้ผลแต่ว่าภูมิใจครับ ที่ได้ไปซอย พวกหนองนาแก้ปัญหา ตรงนั้นครับ
สวัสดีครับ ผมนายกรันดาวโคกสูงนะครับ เป็นเจ้าของแปลงศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบนะครับ บ้านเหล่าอีหมันตำบลหนองเม็กอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เป็นแปลงศูนย์เรียนรู้ CLM นะครับ15 ไร่ครับ เป็น โครงการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลครับผม ก็ สำหรับคุณพรชัยนะครับ ก็ท่านก็เป็นอชนะครับเป็นอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่านหลายงานพอสมควรนะครับ ท่านก็เป็นคนที่มี เรียกว่าจิตสาธารณะนะครับ จิตอาสานะครับ จริงๆก็ท่านก็ได้มีโอกาสมา พัฒนาศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะครับ ในหลายอย่างด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างฐานการเรียนรู้นะครับเนาะ สร้างพื้นที่ต้นแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มีกิจกรรมเอามือสามัคคีนะครับ ขับเคลื่อนนะครับกับพี่น้อง โคกหนองนา ของเราในพื้นที่นะครับ ผมก็ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีโอกาสในการที่จะ ได้ร่วมงานกับท่านในเรื่องของการไปติดตามนะครับ แล้วก็ได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้อง เครือข่ายนะครับ ภาคีเครือข่าย7ภาคีนะครับ ท่านก็เป็นบุคคลที่ เรียกว่า มีจิตใจสาธารณะจริงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพรชัยนะครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับ เพราะว่า ท่านก็เป็นบุคคลต้นแบบด้วยนะครับ เป็นบุคคลต้นแบบเนาะเรียกว่า มีความรู้ความเข้าใจมีความเสียสละนะครับ ในการที่จะพัฒนาชุมชนของเรา นะครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายวุฒิชัยมังลานักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะครับเป็นพัฒนากรผู้รับผิดชอบตำบลหนองเม็กนะครับสำหรับพี่พรชัยแสนโบราณนะครับก็เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับที่ได้ร่วมงานกันนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือผมนะครับในการลงพื้นที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาชีพนะครับ ข้อมูลจปทนะครับแล้วก็ครัวเรือน TPMAP นะครับงานโดดเด่นนะครับที่น่านำมาเป็นตัวอย่างของพี่พรชัยก็คือการ ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็เป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะครับในการถนอมอาหารนะครับแล้วก็เป็นวิทยากรนะครับคอยสอนพี่น้องประชาชนของเรานะครับให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเป็นคนที่มีจิตอาสานะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้พี่พรชัยนะครับประสบความสำเร็จนะครับในการประกวดกิจกรรมคัดสรรนะครับกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นในวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ